งานนี้ไม่ต้องรอภาคพิเศษรอภาค The Movie เพราะว่าตัวเป็นๆเขามาแล้วล่ะครับ ถือว่าตอนนี้เป็นตอนที่เซอร์ไพรส์หลายอย่างกันเลยทีเดียวครับเริ่มต้นจากมอร์เฟียสอาร์เป็นรังสีที่สามารถส่งผลต่อความต้องการของจิตใจของมนุษย์ทำให้หน่วยกัสซิเร็กวุ่นวายกันยกใหญ่เลยครับแม้แต่มนุษย์ยักษ์แห่งความมืดก็เหมือนกันครับตบตีทำร้ายกันเองอย่างคามิร่าและฮิวดัมแน่นอนว่าเป็นเรื่องทิกเกอร์แน่นอนแหละครับ
真中健吾の中にはまだトリガーが。
トリガーはもう元には戻らない。あなたも分かっているのでしょう。
ทำให้เขาต้องเปิดศึกตบตีกันนอกสถานที่แบบนี้งานนี้อุลตร้าแมนทิกเกอร์ต้องออกไปต่อสู้ซะแล้วแต่ว่างานนี้ไม่เป็นอย่างที่คิดสิครับเพราะว่าคามิร่าเองต่อสู้ไปร้องไห้ไปแบบนี้
カルミラ、泣いてる。
ทำให้ทิกเกอร์นั้นโดนยำใส่ไข่อย่างเดียวเลยตัดภาพไปทางฝั่งของยูนาเองเขาเป็นผู้ที่ถูกเลือกจากผู้กอบกู้คิริเอรอยให้มาเป็นผู้ช่วยของตนครับเพราะว่าตัวของยูนาเองนั้นไม่ได้รับผลกระทบจากมอร์เฟียสอาร์แตกต่างจากคนอื่นครับแต่ยูนะไม่ยอมแน่นอนแถมเรียกยูสเลออกมาไม่ได้ด้วยงานนี้สองพ่อลูกต้องร่วมแรงร่วมใจส่งพลังให้กับทิกเกอร์จนทิกเกอร์มีพลังเพิ่มขึ้นและสามารถไล่พวกดากอนและฮิวดัมไปก่อนครับส่วนคามิร่าเคนโกะต้องบอกความในใจแบบนี้เลยครับ
トリガーといる君は幸せそうだった。
นั่นแหละครับสิ่งที่คามิร่ายอมทำทุกอย่างก็คือความรักนั่นเองความรักที่มีต่อทิกเกอร์ด้วยความที่ยูนะใช้อารมณ์ควบคุมจิตใจมากเกินไปจนทำให้คิริเอรอยต้องเปิดเผยร่างที่แท้จริงและออกไปต่อสู้กับทิกเกอร์แต่ดูเหมือนว่ารอบนี้ทิกเกอร์จะไม่มีพลังเพียงพอที่จะต่อกรกับคิริเอรอยได้เลยครับแต่ว่าก็เกิดปาฏิหาริย์อีกแล้วครับพ่อลูกร่วมแรงร่วมใจก่อให้เกิดอุลตร้าแมนที่ทุกๆคนรอคอยในซีรีส์นี้ก็คืออุลตร้าแมนทีก้านั่นเองแน่นอนว่ากลายเป็นศึกสองรุมหนึ่งและสามารถกำจัดคิริเอรอยไปได้สำเร็จและก็จบตอนกันไปครับสำหรับตอนนี้งานนี้เรามาคุยถึงประเด็นในตอนนี้กันดีกว่าครับว่ารังสีมอร์เฟียสอาร์เป็นรังสีที่บ่งบอกความต้องการและจิตใจของคนทุกคนเลยครับแน่นอนว่าเคนโกเองก็นึกถึงคามิร่าส่วนคามิร่านั้นก็นึกถึงทิกเกอร์เหมือนกันจนทั้งสองได้พบหน้ากันแหมดูเหมือนว่าคามิร่าจะรักทิกเกอร์มากเหลือเกินครับและโทษที่เคนโกะพรากทิกเกอร์จากเขาไปเมื่อคุณอยู่กับทิกเกอร์คุณดูมีความสุขมากเลยนะต่อมาเป็นเรื่องของยูสเลครับที่ค่อนข้างจะหมดไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจครับเพราะว่าในตอนที่สิบหกเองจะมีซีนที่ยูนะขอพลังจากยูสเลแต่กลับไม่ตอบสนองซึ่งในตอนนี้ยูนะก็ไม่สามารถเรียกเธอออกมาได้เหมือนเดิมครับแต่ครั้งนี้คุณพ่อของเธออย่างท่านประธานบริษัทชิซึมะร่วมด้วยช่วยกันทำให้ยูสเลตื่นขึ้นมาและส่งมอบพลังให้กับทิกเกอร์จนสามารถต่อกรกับมนุษย์ยักษ์แห่งความมืดไปได้ และยูนาคิดว่าคุณพ่อนั้นมีแสงสว่างที่สาดส่องแบบนี้ไม่ใช่หิวแสง ใช่แล้วครับทุกคนก็มีแสงสว่าง งานนี้ยูนาต้องใช้พลังทั้งหมดที่มี ส่งให้กับท่านประธานบริษัท และเกิดเป็นอุลตร้าแมนทีก้าไปช่วยแล้ว ฉากที่อุลตร้าแมนทีก้าส่งพลังให้กับทิกเกอร์เหมือนกับซีนอุลตร้าแมนทีก้าส่งพลังให้กับไดนากันเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือครั้งที่ สาม แล้วนะครับ ที่อุลตร้าแมนทิกเกอร์จับคู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นอุลตร้าแมนแซดอุลตร้าแมนรีบูทอุลตร้าแมนทีก้านั่นเองครับอุลตร้าแมนทีก้าโผล่มาแบบนี้ ก็เพราะว่าในตัวคนเราทุกคนนั้นมีแสงสว่างที่ไหนมีแสงสว่าง ที่นั่นต้องมีเขาครับแหมเปรยมาแบบนี้เลย แค่ทุกคนมีแสงสว่าง ก็สามารถเรียกทีก้าออกมาได้ทุกครั้งไปครับ ซีนต่อสู้ก็ทำได้ดีนึกถึงอุลตร้าแมนทีก้าตอนที่ สาม กันเลยทีเดียวครับ ทั้งเพลงประกอบของทีก้าและท่วงท่าในการต่อสู้แม่เล่นซักคนดูฟินไปตามๆกันเลยครับสำหรับตอนนี้ งานนี้ก็ต้องรอหวังอย่างเดียวครับ อยากให้นักแสดงอย่างไดโก้มาร่วมแสดงในซีรีส์นี้จังเลยครับ จะได้ฟินมากกว่านี้ แต่ว่าก็นั่นแหละครับ เพราะว่าสัญญาจากทางค่ายที่เขาสังกัดอยู่ ไม่เอื้ออำนวยครับ และเวลามันก็ไม่ support กับเขาสักเท่าไหร่แหม่ไม่แน่นะครับ เขาอาจจะกลับมาแปลงร่างให้ทุกคนเซอร์ไพรส์เหมือนในตอนนี้ก็เป็นได้ครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดอย่างไรเนี่ยอย่าลืมเม้นต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และตอนนี้เสื้อหนังหมาของเราเหลือแค่ไซส์ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล เท่านั้นแหละครับ อย่าลืมทักไปถามในเพจได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กับคลิปนี้ครับ ถ้าเกิดคลิปนี้เนี่ยมีคนแชร์ครบ ห้า คนเมื่อไหร่เนี่ย เราเนี่ยจะให้คุณแจ๊ดใช้หลอดไปดูดขี้ โอ๊ย